การมอบอำนาจบัตรสวัสดิการแห่งรัฐให้ลูกหลานหรือบุคคลใกล้ชิดใช้สิทธิ์แทนนะครับ ตัวของผู้มอบอำนาจซึ่งอาจจะเป็นผู้สูงอายุ ผู้ป่วยติดเตียง หรือผู้พิการท่านไม่ต้องไปที่ธนาคารนะครับ เพียงแต่เอาบัตรประชาชนตัวจริงของผู้มอบอำนาจก็คือผู้ได้รับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ซึ่งอาจจะเป็นผู้ป่วยติดเตียง ผู้พิการหรือผู้สูงอายุ แล้วก็เซ็นใบมอบอำนาจ และสำเนาบัตรประชาชนที่มีการเขียนรับรองสำเนาไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ให้ลูกหลานหรือบุคคลใกล้ชิดที่รับมอบอำนาจนำไปยื่นที่ธนาคารกรุงไทย ย้ำนะครับว่าเจ้าตัวเจ้าของบัตร ไม่ต้องไปธนาคารนะครับ เพียงแต่เซ็นใบมอบอำนาจ และก็เอาบัตรประชาชนตัวจริง เอาสำเนาบัตรประชาชนที่มีการเซ็นรับรองสำเนาไปให้ผู้รับมอบอำนาจ ซึ่งอาจจะเป็นลูกหลานหรือบุคคลใกล้ชิดที่ระบุชื่อไว้นำไปยื่นให้ที่ธนาคารกรุงไทยนะครับ แล้วก็ต้องใช้เอกสารหลักฐานประจำตัวของผู้ที่รับมอบอำนาจด้วยนะครับ ส่วนแบบฟอร์มใบมอบอำนาจสามารถดาวน์โหลดได้ทางเว็บไซต์ของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือจะไปขอที่สำนักงานคลังจังหวัด หรือธนาคารกรุงไทยก็ได้